ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า ต่อเมื่อเราได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าเข้าใจแจ่มแจ้งแล้ว เราจึงจะรู้ว่าแม้แต่ความเกิดก็เป็นทุกข์ ตามธรรมดานั้นเราไม่รู้สึกว่าความเกิดเป็นทุกข์ เราจึงอยากเกิดอยากเกิดแล้วเกิดอีกไม่อยากตาย และไม่ถือว่าความเกิดเป็นทุกข์ จึงได้ดีใจเมื่อมีความเกิดดังนี้เป็นต้น แต่ถ้าว่าโดยที่จริงแล้วจะโทษเรานักก็ไม่ได้ ในข้อนี้ เพราะว่าเราเป็นผู้ประมาทเป็นผู้หลงไหลไม่รู้ตามที่เป็นจริงมาตั้งแต่ทีแรก แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันควรจะโทษกันได้ก็ตรงข้อที่ว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นมีผู้นำมาแสดงแล้วเราก็ฟังไม่เข้าใจ และยิ่งกว่านั้น เราก็ไม่สนใจ เราฟังธรรมะ เหมือนกับ ทำบุญทำกุศลชนิดหนึ่ง คือถือว่ามันนั่งฟังเทศให้จบแล้วก็ได้บุญ ฟังเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร ฟังจบแล้วก็ได้บุญอย่างนี้เรื่อยไป เราจึงไม่รู้ว่าความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์เป็นต้น เราไม่มองเห็นอรรถอันลึกซึ้งที่ว่าแม้ความเกิดนี้ก็เป็นทุกข์ ได้อย่างไรกัน ข้อที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมว่าแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์นั้นมีความหมายลึกซึ้งตรงที่ว่า คนเราได้ยึดถือความเกิดนั้นว่าเป็นความเกิด และว่าความเกิดนั้นเป็นของเรา คนเราได้ยึดถือความแก่ว่าเป็นความแก่และความแก่นั่นเป็นของเรา คนเราได้ยึดถือว่าความตายเป็นความตายมีความหมายเป็นความตายและความตายนั่นของเราอย่างนี้เป็นต้น จึงได้มีความทุกข์เพราะความเกิดความ แก่ความตาย แต่ถ้า ไม่ได้ยึดถือว่าความเกิดความแก่ความตายเป็นของเราแล้วมันก็หาเป็นทุกข์ไม่ เช่นเดียวกับว่า ความเกิดความแก่ความตายนั้นเป็นเพียงความเปลี่ยนแปลงของสังขารทั้งหลาย ถ้าอย่าไปยึดถือความเปลี่ยนแปลงนั้นมาเป็นตัวเราหรือเป็นของของเราแล้วก็หาเป็นทุกข์ไม่ ท่านจึงกล่าวว่าพระอรหันต์ไม่มีความทุกข์เพราะความเกิดความแก่และความตาย ทั้งที่พระอรหันต์ก็ยังเกิดอยู่คือมีชีวิตอยู่ ทั้งที่พระอรหันต์ก็แก่ลงทุกวันทั้งที่พระอรหันต์ก็จะต้องดับขันธ์คือตายในที่สุดแต่หาเป็นทุกข์ไม่ พูดให้ตรงๆก็ว่าความเกิดความแก่ความตาย ของ พระอรหันต์หรือบุคคลที่เป็นพระอรหันต์นั้นหาเป็นความทุกข์ไม่ เพราะว่าไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในความเกิดความแก่และความตายนั่นเอง สำหรับความโศกเศร้ารำไรรำพันทุกกายทุกใจเสียใจแค้นใจทุกอย่างทุกประการก็เหมือนกันอีก ถ้าลงยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราแล้วก็เป็นความทุกข์ ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วก็หาเป็นความทุกข์ไม่ เช่นว่าเราสูญเสียอะไรไป ถ้าเรายึดมั่นก็มีความทุกข์ถ้าเราไม่ยึดมั่นก็ไม่มีความทุกข์ หรือว่าลูกของเราตายไปถ้าเรายึดมั่น ก็มีความทุกข์ถ้าเราไม่ยึดมั่นก็ไม่มีความทุกข์ ยกตัวอย่างเหมือนว่าลูกของเราจริงๆแต่เราไม่รู้ ก็ถูกขโมยไปเสียไปเปลี่ยนตัวกันเสียกับลูกของคนอื่น แม้ลูกคนนั้นจะมาตายอยู่ต่อหน้าเราเราก็หาเป็นทุกข์ไม่ ทั้งที่มันเป็นลูกของเราจริงๆเพราะเราไม่รู้ว่าลูกของเราและเราไม่ได้ยึดมั่นว่าลูกของเราดังนี้เป็นต้น ทีนี้ถ้าเป็นลูกของคนอื่นเข้ามาสับเปลี่ยนเป็นลูกของเราตั้งแต่แรกโดยเราไม่รู้เรายึดมั่นว่าลูกของเรา พอมันตายลงเราก็เป็นทุกข์อย่างยิ่งทั้งที่แท้จริงมันไม่ใช่ลูกของเรา เหล่านี้เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าความทุกข์ทั้งหลายนั้นเกิดมาจากความยึดมั่นถือมั่น ถ้าลงมีความยึดมั่นถือมั่นที่ไหนแล้วก็เป็นมีความทุกข์ที่นั่น ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายหรือความเป็นทุกข์อย่างใดวิธีไหนก็ตามมันเกิดเป็นทุกข์ขึ้นมา ก็เพราะว่ามีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้น ในภาวะอย่างนั้น หรือในสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับกรณีนั้น เสมอไป โดยเหตุนี้เองพระพุทธองค์จึงได้ตรัสว่า สังขิตเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขา เมื่อกล่าวโดยสรุปย่อที่สุดแล้ว ขันธ์ทั้งหลายที่ประกอบอยู่ด้วยอุปาทานห้าประการนั้นเป็นความทุกข์ นี่ก็เพราะว่าบรรดาสิ่งต่างๆจะเป็นร่างกายจิตใจวัตถุสิ่งของชนิดไหนหมดความคิดความนึก นามธรรมเหล่าใดก็ดีล้วนแต่รวมอยู่ได้ในคำห้าคำคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งนั้น ดังนั้นก็เท่ากับกล่าวว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั่นเอง ที่มีความยึดมั่นถือมั่นแล้ว เป็นความทุกข์ แต่เรากล่าวเฉพาะที่เป็นภายในคือเนื้อหนังร่างกายจิตใจความคิดความนึกรู้สึกต่างๆกระทั่งสิ่งต่างๆที่จิตใจเข้าไปยึดครองไว้ว่าเป็นของของเรา ความรู้สึกทั้งหลายที่เกิดขึ้นในจิตในใจนั่นเรียกว่านามขันธ์ เป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ส่วนร่างกายนั้นเป็นรูปรวมกันห้าประการนี้เรียกว่าเบญจขันธ์หรือขันธ์ทั้งห้า ถ้าไปยึดเข้าที่ส่วนใดว่าเป็นเราเป็นของเราแล้วเป็นทุกข์ขึ้นมาทันที ก่อนแต่นี้เราไม่รู้ ต่อเมื่อเราได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าเข้าใจจริงๆแล้วเราจึงรู้แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังรู้ไม่ดี ไปจนกว่าเมื่อเรามีความทุกข์ขึ้นมาเมื่อใดเราก็พิจารณาความทุกข์นั้นเมื่อนั้น ในโอกาสใดวันไหนเวลาไรเรามีความทุกข์ขึ้นมาเพราะร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ต้องพิจารณาถึงความที่เราไปยึดมั่นถือมั่นมันเข้าเราจึงเป็นทุกข์ เมื่อใดสุขเวทนาอันอร่อยอร่อย พลัดพรากจากเราไป เราก็ต้องพิจารณาในขณะนั้นซึ่งกำลังเป็นทุกข์อย่างยิ่งว่าทุกข์นี้เกิดขึ้นเพราะยึดมั่นถือมั่นในเวทนานั้น ในบางคราวเราเป็นทุกข์เพราะสัญญาเสื่อมไป เช่นความจำไม่ดี จำอะไรไม่ได้จำอะไรผิดพลาดทำอะไรไม่ได้เพราะความจำเสื่อมนั้น เป็นทุกข์ขึ้นมา เราก็ต้องพิจารณาดู ให้เห็นว่ามันเป็นทุกข์ขึ้นมาเพราะเรายึดมั่นเกี่ยวกับสัญญานั้น ข้อนี้จะเป็นไปมากมันจะมีได้มากมีได้ง่ายในคนแก่ๆที่นับวันแต่จะลืมจะเลือนจะฟั่นจะเฟือน ไปเป็นส่วนใหญ่ ถ้าเมื่อใดเราเกิดความคิดรุนแรงอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมากระสับกระส่ายอยู่ด้วยความอยากความดิ้นรนนั้น เมื่อนั้นเราต้องพิจารณาสิ่งนั้นว่าได้ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้าแล้ว ความอยากจึงได้เผาผลาญเรากิเลสตัณหาจึงได้เผาผลาญเรา อย่างก็เอาไฟตั้งหลายร้อยกองเข้าไปสุมอยู่ในจิตใจดังนี้ และอีกทางหนึ่งในที่สุด คนเรายึดมั่นความคิดนึกได้รู้สึกได้ที่เรียกว่าจิตว่าวิญญาณนั้นว่าเป็นของเรา เราจึงมีความหนักอกหนักใจเป็นห่วงวิตกนานาประการเกี่ยวกับโลกนี้บ้างเกี่ยวกับโลกอื่นบ้าง มองเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง ล้วนแต่เป็นความมืดมน ชนิดที่ตัดสินใจไม่ได้มองเห็นไม่ได้แล้วก็มีความสงสัยลังเลอยู่ตลอดเวลา นี่ก็เพราะว่าเราไปยึดมั่นถือมั่นอะไรเข้าบางอย่างแล้ว เพื่อจะเป็นตัวเราเป็นของเราอยู่ตลอดอนันตกาลดังนี้เป็นต้น ถ้าเราเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดแม้แต่จิตแม้แต่วิญญาณก็เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้ว จิตใจก็จะสงบระงับจิตใจก็จะปกติอยู่ได้จนกว่ามันจะดับไป มันจะเกิดขึ้นหรือมันจะตั้งอยู่หรือมันจะดับไปเราก็ไม่มีความทุกข์เลยดังนี้ นี่แหละคือความจริงอันประเสริฐที่เกิดจากการสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและเราได้ยินได้ฟังเรามีความรู้เรามีความเข้าใจ เรานำมาประพฤติปฏิบัติด้วยการคิดนึกจนรู้แจ้งเห็นจริงแทงตลอดในสิ่งเหล่านี้แล้ว เกิดความสลดสังเวชอย่างยิ่งแล้ว ก็ถอยหลังกลับจากความยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปาทาน เป็นผู้มีความทุกข์เบาบางลงจนกระทั่งมีความทุกข์ สิ้นสูญสิ้นไป ดังนั้น <coughs> การพิจารณาให้เห็นว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่ยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเราว่าของเรานั้น เป็นความทุกข์เป็นที่ตั้งของความทุกข์เป็นสภาวะแห่งความทุกข์อยู่ในตัวมันเอง คำสอนข้อนี้ เป็นคำสอนที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสสอนสาวกทั้งหลายมากกว่าคำสอนเหล่าอื่น ดังที่กล่าว ว่าเยสังปริญญายะธรมาโนโซภควาเอวังภวลังสาวเกวิเนติ นี่แหละคือปริยายที่พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังทรงพระชนอยู่ได้ทรงแนะนำสาวก ทั้งหลายเป็นอย่างมากด้วยอาการอย่างนี้ ข้อนี้ขอให้เข้าใจว่าเมื่อพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่ยังทรงสอนอยู่โดยพระองค์เองนั้น ได้ทรงสั่งสอนข้อนี้มากกว่าข้ออื่นใด คือได้ทรงสั่งสอนข้อที่ว่าสังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขานี่แหละมากกว่าคำสั่งสอนข้ออื่นใด คือได้ทรงสั่งสอนโดยหลักว่า สิ่งทั้งหลายที่ยึดมั่นอยู่ในอุปาทาน ห้าพวกห้าประการนี่แหละเป็นตัวทุกข์ หรือว่าจะสรุปสั้นอีกทีก็ว่า สิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละเป็นตัวทุกข์ดังนี้ คำสอนนี้สอนมากกว่าคำสอนอื่นใดหมด หรือจะกล่าวก็กล่าวได้ว่าคำสอนนี้เป็นที่รวบรวมแห่งคำสอนทั้งหลายเหล่าอื่นทั้งหมดทั้งสิ้นเข้าไว้ด้วยกัน ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจเรื่องความยึดมั่นถือมั่นและทำลายความยึดมั่นถือมั่นได้แล้วก็เท่ากับรู้ทั้งหมด ถ้าเราได้ประพฤติในการทำลายความยึดมั่นถือมั่นแล้วก็เท่ากับเราได้ประพฤติทั้งหมดโดยไม่ต้องสงสัย และถ้าเรามีจิตใจผ่องใสหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นแล้ว ก็แปลว่าเราได้รับผลในพระพุทธศาสนานี้ครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการแล้ว